Teeth chattering.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่อ้อก็อยู่บนภูทับเบิกนะคะ ก็มานอนที่ภูทับเบิก2คืนค่ะ อากาศก็เย็นมากๆ <laughs> ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 14 องศานะคะ หนาวมากเลยค่ะ เวลาตอนนี้เป็นช่วงบ่ายแล้วนะ น่าจะประมาณสักบ่ายสองกว่าแล้วนะคะ แต่อากาศก็ยังเย็นอยู่เลยอะ <laughs> หนาว เวลาลมพัดมานี่เย็นมากๆเลยนะคะ พี่อ้อก็อยู่บนดาดฟ้าของห้องพักนะคะ ไม่เคยมานอนบนภูทับเบิกเลย ก็เพิ่งมานอนครั้งแรกอะ แล้วหนาวมากๆเลย <laughs> ไม่รู้ว่าคืนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะ ปีใหม่นี้ทุกคนก็คงไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆใช่ไหมคะ เดี๋ยวพี่อ้อก็จะตามไปดูคลิปของเพื่อนๆทุกคนเลยนะ อ้าว เกือบลืมเลย ตั้งใจทำคลิปมาสวัสดีปีใหม่ เดี๋ยวขออวยพรก่อนนะคะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ขอให้ทำสิ่งใดก็ให้สมดังปรารถนาทุกทุกสิ่งทุกๆอย่างนะคะ ก็ขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคน เพื่อนใน YouTube น่ารักทุกคนเลยค่ะ ตั้งแต่ที่พี่อ้อทำ YouTube มาเนี่ย เพื่อนๆก็มีแต่คนดีๆ มีแต่คนน่ารักทั้งนั้นเลย ไม่มีใครที่ไม่ดีกับพี่อ้อเลยนะคะ ขอให้ทุกคนอยู่เป็นเพื่อนแล้วก็น่ารักแบบนี้ตลอดไป อยู่ไปกันนานๆนะคะ อย่าเพิ่งจากกันไปไหนนะ สำหรับคลิปนี้พี่อ้อก็ขอตัวไปก่อนนะคะ เพราะว่าคิดว่าเป็นคลิปสั้นๆเท่านั้นนะ ก็กะว่าแค่มาสวัสดีปีใหม่นะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามรับชมคลิปหน้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย